ฟังด่วนบุรีรัมย์เสริมโหดดึงแข้งพรีเมียร์ลีกร่วมทัพสู้เอเชีย ด้านสุภโชคหวังซัปโปโรซัดฟอนตาเล่ส่วนเอกนิษฐ์ขอลงต่อเนื่องกับอุระวะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับช่วงแรกก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คกับน้องบุ๊กที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเจลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันก่อนนะครับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นทั้งเรื่องของแชมป์ไทยลีกถ้าบุรีรัมย์เอาชนะการท่าเรือได้พวกเขาก็เป็นแชมป์ไทยลีกทันทีรวมไปถึงทีมในโซนหนีตกชั้นนะครับโดยเฉพาะเกมระหว่างชลบุรีที่เจอกับ PT ประจวบเกมนี้ชี้วัดเลยว่าชลบุรีจะอยู่รอดหรือเปล่าเช่นเดียวกับนัดที่สุโขทัยเจอกับเทโรติดตามกันได้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้สนุกสุดมันแน่นอนนะครับแต่คลิปนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะฟุตบอลไทยลีกเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่ทราบปีหน้าบุรีรัมย์เนี่ยเขามีโปรแกรมลงเล่นเยอะมากนะทั้ง AFC Champions League ทั้งฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนไหนจะบอลถ้วยในบ้านเราฟุตบอลไทยลีกอีกล่ะรวมๆแล้วเนี่ยบุรีรัมย์มีโอกาสเตะถึง50กว่าแมตช์ใน1ฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เยอะมากนะครับล่าสุดมีเรื่องฮือฮาครับคุณผู้ชมมีรายงานจากขอบสนามบอลไทยนะครับรายงานมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการปิดดีล บรรลุข้อตกลงนะครับในการคว้าตัวนิวเอเทริตนะครับผู้รักษาประตูจากเบอร์มิงแฮมซิตี้มาเฝ้าเสาฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนิวเอเทริตเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ เป็นผู้รักษาประตู ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับคุณผู้ชมเคยเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนะสมัยที่เขาเนี่ยค้าแข้งอยู่กับคาร์ดิฟซิตี้ครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยก็ ย้ายทีมจนล่าสุดเนี่ยนิวเอเทริตเนี่ยเขามาอยู่กับเบอร์มิงแฮมนะครับซึ่งเบอร์มิงแฮมเนี่ยต้องตกชั้นไปเล่นในลีกวันแล้วตัวก็ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมนะครับการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นนะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่านิวเอเทริตคนนี้อย่างที่บอกว่าโปรไฟล์โหดมากนะอายุปัจจุบัน34 ปีครับคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบโอกาสลงเล่นแบบเต็ม 100% แต่เขามาเล่นไทยลีกเนี่ยผมว่าเล่นได้ตัวสูงมากแล้วโอ้โหบุรีรัมย์เสริมมาแบบนี้ มาทดแทนศิวรักษ์เทศสูงเนินได้เลยนะระดับนิวเอเทลิตครับคุณผู้ชมแต่อาจจะต้องเรียกความมั่นใจหน่อย ก็รอติดตามแล้วกันเดี๋ยวผมว่าบุรีรัมย์น่าจะมีการประกาศอย่าง official เพราะตอนนี้สื่อในเมืองไทยก็เล่นข่าวนี้กันเยอะแหละก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ฮือฮานะครับสำหรับนิวเอเทลิตแล้วมาเล่นในโควต้าอาเซียนด้วยโอ้ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าจับตามองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจริงๆเรื่องของการเสริมทัพขยับตลาดซื้อขายเนี่ยต้องยกให้บุรีรัมย์โดยเฉพาะตัวต่างชาติเขาพร้อมทุ่มไม่อั้นค่าเหนื่อยมาเหอะพร้อมถ้าเกิดมีคุณภาพจริงไม่ดีก็เปลี่ยนดีก็อยู่ต่อประมาณนี้นะครับ นอกจากนิวเอเทลิตที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์แล้วเนี่ยก็มีข่าวนะครับว่าบุรีรัมย์กำลังจะได้เคอร์ติสกู๊ดด้วยกองหลังวัย31 ปี ก็เตรียมย้ายจากเมลเบิร์นซิตี้มาเล่นฟุตบอลไทยลีกโอ้โห เสริมแน่นมากนะแล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้นอกจาก นิวเอเทลิตแล้วเนี่ยเคอร์ติสกู๊ดแล้วยังมีมาทิอุสวากัสกองกลางที่เป็นชาวบราซิลอีก เดี๋ยวรอติดตามอย่างที่บอกว่าโควต้า3+1+3 ลงชื่อสำรองอีก2เนี่ยบุรีรัมย์เขาจัดเต็มแน่นอนรวมไปถึง AFC Champions League ที่ลงได้แบบก็เต็มเหมือนกันเนี่ยบุรีรัมย์จึงเสริมต่างชาติโปรไฟล์ท็อปมาแน่นอนนะครับนอกจากนี้นักเตะไทยพวกลูกครึ่งเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าบุรีรัมย์เตรียมได้ชาลาลัมโปสกับอาทิตย์เบิร์กด้วยโอ้โห เสริมทัพไวมากสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นทีมหนึ่งทีมที่ น่าจับตามองในฤดูกาลหน้านะเพราะเสริมแน่นจริงๆนอกจากเรื่องของการเสริมทัพล่าสุดมีข่าว ของบุรีรัมย์เหมือนกันใครจำได้ไหมมันมีเหตุการณ์หลังจบเกมที่มีการทะเลาะวิวาทตะลุมบอลกันนะครับในศึกฟุตบอล AFC Champions League ระหว่างบุรีรัมย์ที่เจอกับเจ้อเจียงนะครับก็มีบทลงโทษกันไปแล้วใช่ไหมแต่ถ้าว่าล่าสุดเหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะ AFC เนี่ยส่งหนังสือแจ้งบทลงโทษต่อคุณกรุณาชิดชอบนะครับรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ด้วยการแบน1เกมโดยมีผลทันทีในเกมสโมสรเอเชียนัดต่อไปพร้อมกับปรับเงิน 180,000 บาท ก็พูดง่ายๆว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเพราะว่าคุณกรุณาเนี่ยเขาโชว์นิ้วกลาง ในสนามวันนั้นใช่ไหมล่ะแล้วเจอเจียงก็ภาพนี้ไปลงนะครับและ FC ก็ประกาศลงโทษ เขาบอกว่าเป็นเรื่องของวินัยแล้วก็การแสดงกิริยาก้าวร้าวใส่ทีมคู่แข่งก็เลยโดนปรับไป 180,000 บาทนะครับ โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่านึกว่าจะจบแล้วนะก็ยังมีบทลงโทษตามมานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์ที่มาฝากคุณผู้ชมกันส่วนทีมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนนะเรื่องของตลาดซื้อขายเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะคึกคักเดี๋ยวรอจบฤดูกาลผมจะจัดให้เต็มๆใน YouTube ของต้องซุยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขยับไปดูฟุตบอลเจลีกกันหน่อยนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังคง ลงแข่งขันอย่างต่อเนื่อง 2 นักเตะไทยมีโอกาสได้ลงสนามนะครับดูโปรแกรมกัน SP ทางช่องเสียงสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับติดตามรับชมกันนะครับบอกเลยว่าดูฟุตบอลเจลีกเนี่ยคุณลุ้นไปดูบอลถึงญี่ปุ่นด้วยนะใกล้จะหมดเขตแล้วคุณสมัครแพ็กเกจดอกจัน677ดอกจัน7สี่เหลี่ยมเนี่ยแพ็กเกจตลอดทั้งฤดูกาลคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นไปดูบอลถึงญี่ปุ่นนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีคู่ระหว่างอาบิเล็กเนียตะเจอกับอุระวะเรดเดมอนฟอนตาเล่เจอซัปโปโรเซเรโซเจอโกเบนี่ถ่ายผ่านทาง BG Sport นะครับแล้วก็คาชิมะแอลเลอร์เจอโตเกียวเวอร์ดี้ไปพูดถึง เกมระหว่างฟอนตาเล่เจอซัปโปโรกันก่อนนะครับซัปโปโรผลงานไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชม ไม่ค่อยชนะใครในช่วงหลังและเกมล่าสุดก็แพ้ FC โตเกียวปัญหาเดิมๆของซัปโปโรคือเกมรุกจังหวะเข้าทำเนี่ยโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้แต่เขามักจะใช้โอกาสกันเปลืองแล้วก็เล่นกันเห็นแก่ตัวซะเยอะ เกมรับพร้อมเสียกันแบบดื้อๆอย่างลูกนัดล่าสุดที่เจอกับ FC โตเกียวอาราโนะไปจ่ายบอลพลาดหน้าปากประตูก็โดน FC โตเกียวลงโทษจึงเป็นที่มาของบทสัมภาษณ์ของสุภโชคสารชาติหลังจบเกมนั้นบอกว่าทีมต้องปรับในเรื่องของจังหวะการเล่นเกมรับที่มันจะต้องเสียประตูให้ยากขึ้นไม่งั้นเกมบุกยิงได้เกมรับเสียแบบนี้ทีมมันก็เลยไม่ได้3คะแนนประมาณนี้นะครับซึ่งเช็คก็ลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็หวังที่พาซัปโปโรบุกไปล้มฟอนตาเล่ให้ได้ฟอนตาเล่ในช่วงนี้เนี่ยผลงานก็ไม่ดีนะผลงาน5เกมหลังสุดของซัปโปโรกับฟอนตาเล่เนี่ยใกล้เคียงกันฟอนตาเล่ไม่ใช่ทีมที่เหมือนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วครับคุณผู้ชมผลงานตอนนี้กระท่อนกระแท่น5เกมหลังสุดชนะเกมเดียว แล้วก็เสมอ3แล้วก็มีแพ้เช่นเดียวกับซัปโปโร ผลงานใกล้เคียงกันเลยสำหรับซัปโปโรกับคาวาซากิฟอนตาเล่เกมนี้ก็ให้ติดตามฟอร์มเจ้าเช็คแล้วกันเพราะว่าปีที่แล้วเจ้าเช็คก็มายิงที่สนามแห่งนี้นะ เช็คมุ่งมั่นกระหายเล่นเพื่อทีมอยากพาซัปโปโรปลดล็อกผมว่าจะเป็นเกมที่สนุกและซัปโปโรเจอทีมใหญ่เขามักจะยิ่งไปเยือนเนี่ยเขามักจะทำได้ดีด้วยรอดูผมว่าเกมเนี่ยมีสิทธิ์จะแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงนะครับในเกมที่ซัปโปโรเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ติดตามรับชมกันเจ้าเช็คสุภโชคหวังว่าเจ้าเช็คจะยิงประตูต่อเนื่องสร้างความมั่นใจเพราะว่าเดี๋ยวทีมชาติไทยไปเยือนจีนใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูส่วนในรายของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอุระวะนะครับจะบุกไปเยือนอัลบิเร็กนิงาตะ เวลาเที่ยงตรงนะครับตอนนี้เหมือนว่าสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กดูดีขึ้นที่อุระวะนะครับได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรอง4นัดติดต่อกันและตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าบุ๊กจะอยู่ใน squad ทีมแล้วแต่แน่นอนก็ต้องเป็นตัวสำรองรอโอกาสลงเล่นอยู่ที่ว่าเกมนี้บุ๊กจะได้โอกาสลงเล่นมากน้อยแค่ไหน รอติดตามแล้วกันไปเยือนไม่ง่ายอุระวะปีนี้เกมเยือนแย่มากนะครับแล้วก็ฮอกโม่ทำทีมเนี่ยในบ้านแข็งแกร่งเพราะมีเสียงเชียร์แฟนบอลสนับสนุนแต่พอไปเป็นเกมเยือนเนี่ยแล้วไปเจอคู่ต่อสู้ที่เคี้ยวๆวิ่งเข้าใส่อย่างอบิเล็กนิยาตะเนี่ยอุระวะและเดมอนน่าเป็นห่วงมีโอกาสสะดุดนะครับคือฟุตบอลเจลีกเนี่ยมาตรฐานมันใกล้เคียงกันส่วนในรายของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ถ้าเกิดมีชื่ออยู่ใน squad ทีมและได้ลงเล่นเนี่ยเขาอาจจะต้องมีส่วนร่วมกับเกมให้มากขึ้นความตั้งใจช่วยเล่นเกมรับมีมาเต็มๆแล้วแต่สิ่งที่จะสามารถชนะใจโค้ชฮอกโมได้มากขึ้นคือลงไปและสามารถสร้าง Impact ในเกมรุกให้กับอุระวะได้มากขึ้นยิงหรือจ่ายถ้าทำได้เนี่ยบุ๊กก็จะได้รับโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนก็ร่วมเชียร์ทั้งบุ๊กทั้งเช็คกันนะครับนี่ก็คือ2นักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในฟุตบอลเจลีกนะครับอ่ะเป็นไงบ้างคลิปนี้ครับคุณผู้ชมที่ต้องซุยนำมาอัปเดตกันทั้งเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกที่สัปดาห์นี้ติดตามนะครับ อันดับ1ลุ้นแชมป์บุรีรัมย์ชนะท่าเรือเป็นแชมป์เลยแล้วก็อันดับ4เมืองทองลุ้น BG โซนนี้ตกชั้นอีกล่ะชลบุรีประจวบสุโขทัยเทโรตราดน่าดูมากติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ